ก็ไปกินเขา
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะครับ
แม่กระถาเลยนี่ แม่กระถากินเขาเลยนี่ว่าไง
เดี๋ยวไว้กับสิเคลียร์ทั้งนี้ก่อนแล้วมืออื่นสิแสดงแบบใดหรือจังใดเนี่ย เดี๋ยวไว้อัปเดตในเพจนี้นะครับ
โอ้ย เสียดายแห้งมันนี้ไม่ได้เรียน
<laughs>
บ่ได้เล่นเลยมื้อนี้เวทีหัวกระพัง แต่ว่าพระท่านได้เถิงดินดอกแต่ว่ามันเหนึ่งลงมา
เออ
ฝนแห้งลมแห้งมาคักเลยเต้น
เทวดาคำไว้
มึงอย่างนี้หัวหน้าบอกไอ้ชาบอกไอ้ชาบอก